สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ Polar Bear Chess Club Channel กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกมของนักหมากรุกที่ชื่อ Anderssen แข่งกับ Kieseritzky นะครับ ในเมืองลอนดอนปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ก็นานมาแล้วนะครับ Anderssen เป็นนักหมากรุกที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดังมากในสมัยก่อนนะครับ แล้วเขาก็สร้างเกมสวยๆขึ้นมาหลายเกม แล้วเกมที่ผมนำมาวิเคราะห์วันนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ดังมากนะครับ ซึ่งหลายคนก็ให้ชื่อเกมนี้ว่า Immortal Game หรือว่าเกมอมตะนะครับ ซึ่งเป็นยังไงนั้นเราก็มาดูกันเลย สีขาวเปิดด้วย อี สี่ เบี้ยหน้าคิงนะครับ สีดำเปิด อี ห้า เสร็จแล้วขาวเปิดเบี้ยไป เอฟ สี่ เป็นรูป King Gambit สีดำเล่น E กิน เอฟ สี่ นะครับ เป็น เป็นลายที่ เอ่อ เขาเรียก เอ่อ accept variation นะครับ ก็คือกินเบี้ย ดำสามารถมีวิธีรับวิธีอื่น อย่างเช่น ดี ห้า หรือว่า Bishop ซี ห้า นะครับ ก็เป็นทางเลือกที่สามารถเล่นได้ ในเกมดำกินเบี้ยนะครับ เสร็จแล้วขาวเล่น Bishop ไป ซี สี่ ลายนี้ผมได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ ชื่อว่า เอ่อ แนะนำรูป King Gambit นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ หลังจากขาวเดิน Bishop ซี สี่ นะครับ สีดำก็เดิน Queen เอช สี่ Check แล้วขาวก็เดิน King เอฟ หนึ่ง เนื่องจากว่าไม่มีตัวมาปิดได้นะครับ ทำไมขาวถึงยอมไม่เข้าป้อม เพราะว่าขาวสามารถ เอ่อ เอาม้าไล่ควีนสีดำในตาถัดไปได้นะครับ ซึ่งถือว่าเราได้ตาเดินมาได้ความเร็วมาชดเชยกับการที่เราไม่ได้เข้าป้อมนะครับ ก็เป็นแต้มที่น่าสนใจ ในเกมสีดำเล่นแต้มเบี้ยไป บี ห้า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมเขาเดินแต้มนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดตามตามตรรกะก็คือเขาคืนเบี้ยให้สีขาว โดยที่เขาเหมือนซื้อเวลาคืนนะครับ หนึ่งคือเขาดึงบิชอปไปที่ บี ห้า เนาะ ซึ่งห่างออกห่างออกจากตาตา เอฟ เจ็ด ซึ่งเป็นจุดอ่อนของคิงดำนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเขามีโอกาสที่จะเดินบิชอป บี เจ็ด เหมือนกับว่าเปิดทางให้บิชอปของเขาเองด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะมาโจมตีเบี้ยที่ อี สี่ ของสีขาว ก็ถือว่าเป็นแต้มที่ อ่า จะเรียกว่าน่าสนใจก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง ความถามว่ามันดีไหมผมผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคนะครับ ในเกมขาวก็กินนะครับ ขาวก็กิน accept แล้วในเกมขาวเอ้ยดำเล่นม้าไป เอฟ หก โจมตีเบี้ยของสีขาว ขาวก็ขึ้นม้าก่อนนะครับ พัฒนาตัวหมาก โจมตีควีนสีดำ แล้วดำเล่นควีนไป เอช หก ตรงนี้เอ่อ ควีน เอช ห้า จะเป็นแต้มที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าควีน มัน active กว่า อย่างน้อยมันก็โจมตีไปที่บิชอป แล้วก็อย่างน้อยถ้าขาวเปิดม้าก็จะโดนแลกควีนนะครับ จะเป็นแต้มที่ดีกว่า แต่ในเกมดำมีอีกไอเดียหนึ่งคือเขาเล่นควีน เอช หก เพราะว่าเเขาต้องการที่จะเดินม้ามา เอช ห้า หลังจาก Queen เอช หก ขาวเดินเบี้ย ดี สาม คุมเบี้ยเรียบๆ แล้วก็เปิดทางให้บิชอป มาโจมตีเบี้ยที่ เอฟ สี่ สีดำเล่นม้า เอช ห้า นะครับ แต้มนี้ขู่ที่จะ โดดเข้าไป จี สาม ขู่แบบว่าดื้อๆเลยนะครับ ถ้าขาวไม่ระวังเนี่ย สมมติขาวเดินม้า ซี สาม ดำก็จะโดดเข้าไป จี สาม แล้วค่อมกินเรือ ขาวกินกลับไม่ได้เพราะว่าจะโดนควีนกินเช็ค นะครับ ก็อันนี้เป็นแผนของสีดำ ซึ่งแน่นอนว่าขาวก็เห็น เขาเลยเดินม้าไป เอช สี่ นะครับ เอาเอาม้าไปไปบัง ไปบังควีนของสีดำ ทีนี้ถ้าขาวโดดม้ามา จี สาม เอ้ยพูดผิดถ้าดำโดดม้ามาขาวก็จะเอาเบี้ยกิน แล้วควีนดำไม่สามารถกินเรือได้ เพราะว่าม้าขาวบังอยู่ แล้วจุดประสงค์ เอ่อนอกจากนั้นม้าขาวยังสามารถโดดไป เอฟ ห้า ได้นะครับ ไปไล่ควีน ดำที่ เอช หก แล้วควีนขาวก็ยังสามารถขึ้นมาที่ เอฟ สาม แทนที่ม้าได้ ก็เหมือนกับเป็น ก็เป็นการดีไซน์หมากที่น่าสนใจของสีขาวนะครับ ก็คือต้องคิดว่าแต่ละตัวควรจะขึ้นทางไหน ในเกมสีดำเล่นควีน จี ห้า โจมตีม้าแล้วก็บิชอปพร้อมกัน นะครับ ก็ดูเหมือนว่าขาวกำลังจะแย่เพราะว่าดูเหมือนโดน double attack อยู่ แต่ว่าขาวสามารถแก้ได้ครับ เพราะว่าขาวเอ่อเดิน ม้า เอฟ ห้า เอาม้าไปบังควีนนะครับ หนีไปพร้อมกันแล้วก็ บังไม่ให้กินบิชอปด้วย ในเกมสีดำเล่น เบี้ยไป ซี หก ก็ถ้าสีขาวเอ่อ ถ้าสีดำเล่น จี หก ไล่ม้าขาวเนี่ย ขาวก็อาจจะเล่นแต้มอย่าง จี สี่ ได้ไล่ควีนดำกลับนะครับ แล้วหมากรูปนี้ผมว่าเป็นเป็นหมากที่ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่ง แต่ว่าโดยรวม โดยรวมเอ่อ ขาวตำแหน่งขาวก็โอเคอยู่ ตัวอย่างเช่นถ้าควีนถอยไป เอฟ หก ก็ อืม ขาวก็อาจจะเดินเออเมื่อกี้น่าจะเมื่อกี้ควีนดำนะครับพูดผิดขาวก็อาจจะเดินบิชอปไป ซี สี่ ได้ แล้วถ้าดำกินม้าขาวขาวก็กินม้าดำรูปเกมก็ยังแบบว่า complicate มากนะครับก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ แต่ว่าในเกม หลังจากมา เอฟ ห้า ซี หก สีขาวเล่น เบี้ยไป จี สี่ นะครับ ซึ่งก็สวนกันแบบ วุ่นวายเลยนะครับวุ่นวายเลยแทนที่เขาจะถอยธรรมดา ก็คือขาวโจมตีม้าของสีดำสวนกลับไป ในเกมดำถอยม้าไป เอฟ หก เสร็จแล้วขาวก็เล่น เรือ จี หนึ่ง ผูกเบี้ยที่ จี สี่ เราก็ทิ้งบิชอปไปเลยนะครับแต่ว่าขาวต้องการ ความเร็วอย่างเดียว สีดำกินบิชอปขาว แล้วขาวก็เล่นเบี้ย เอช สี่ ไล่โจมตีควีนของสีดำนะครับ ควีนดำเล่นเอ่อควีนดำก็เดินไป จี หก เพราะว่าเหลือตาเดียว แล้วขาวก็เดินเบี้ย เอช ห้า นะครับไล่ควีนอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็บังคับเหลือตาเดียวควีนไป จี ห้า เสร็จแล้วขาวก็เดินควีนมา เอฟ สาม นะครับขึ้นมา เอ่อเตรียมที่จะเอาบิชอปไปกินเบี้ยที่ เอฟ สี่ นะครับหรืออีกไอเดียหนึ่งคือ ขาวอาจจะเปิดเบี้ย อี ห้า แล้วควีนก็จะไปโจมตีเรือที่ เอ แปด ในเกมดำก็ ถอยม้ากลับไปที่ จี แปด นะครับเพื่อ เอ่อเตรียมรับมือกับแต้มบิชอปกิน เอฟ สี่ นะครับคือถ้าไม่ถอยม้าเนี่ยพอขาวกินบิชอปเออพอขาวกินเบี้ยแล้วควีนดำจะตายไม่มีทางหนี ก็เลยเดินม้าถอยไป ขาวก็เอาบิชอปกินเบี้ยเข้าไปนะครับ ดำเดินควีน เอฟ หก หนีควีนแล้วก็ขู่ที่จะกินเบี้ย บี สอง ตรงนี้เอ่อ ในเกมขาวเล่นม้า ซี สาม นะครับคือขึ้นหมากต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ดูเหมือนว่าขาวจะเล่น อี ห้า ได้ เพราะว่าเหมือนกับเบี้ยโจมตีควีนแล้วก็ควีนโจมตีเรือ แต่ว่าดำสามารถแก้โดยการเดินควีนไป ซี หก ได้นะครับก็ ขาวก็เลยมองว่ายังไม่จำเป็นต้องรีบเพราะว่ามันยังไม่ได้อะไรทันที ก็เลยมองว่าขึ้นหมากเรียบๆดีกว่า ถ้าเอ่อเราเรามาดูตำแหน่งนี้กันนะครับเอ่อณจุดนี้ขาวเสียเปรียบตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือคือบิชอปแต่ว่าถ้าลองนับนับการขึ้นหมากแล้วเนี่ย ถือว่าเราได้เปรียบเขาเยอะเลยนะครับ ถ้านับเฉพาะการขึ้นหมากความเร็ว เพราะฉะนั้นก็ไอ้ส่วนตรงนี้มันก็มาชดเชยกับกับบิชอปที่ดำกินไปชดเชยได้เยอะเลยนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าคุ้มอยู่ ในเกมดำเล่นบิชอป ซี ห้า นะครับ โจมตีเรือของสีขาว เสร็จแล้วก็ปกติเราก็จะหนีเรือใช่ไหมครับ แต่ว่าขาวไม่สนใจนะครับ ขาวเดินม้าไป ดี ห้า โจมตีควีนสีดำที่ เอฟ หก แล้วก็ขาวก็เลยได้ได้จังหวะนะครับ หรือได้เป็นมือนำดำก็โอเค ไม่รู้จะทำอะไรละ ก็เลยกินเบี้ยไปที่ บี สอง แล้วก็ขู่ที่จะกินเรือนะครับ เรือตัวนี้ขาดอยู่ เรือตัวนี้ก็ขาดอยู่ แล้วโอเค แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครรู้นะครับ แบบหมากซับซ้อนกันมาก ในเกมขาวก็มีหลายแต้มครับ จะเล่นม้า ซี เจ็ด แล้วค่อมกินเรือก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าสีขาวไม่สนใจครับ ขาวต้องการต้องการบุกต่อนะครับ ขาวเล่นบิชอปไป ดี หก ก็เอาบิชอปเข้าไปเพื่อพยายามคุมคุมตาสีสีเข้มนะครับ แถวแถวคิงดำแล้วก็อาจจะมีรูป checkmate นะครับ หรืออาจจะได้จังหวะโจมตีคิงเพิ่มเขาเป็นแต้มที่น่าสนใจนะครับบิชอป ดี หก ในเกมดำเดินบิชอปกินเรือที่ จี หนึ่ง ถ้าเกิดดำกินเรือเช็คก่อนขาวแผนของเขาจะเล่น King อี สอง นะครับ แล้วก็ลักษณะของเอ่อของลายนี้จะคล้ายๆแต้มในเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอขอยังไม่เฉลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมกลับไปในเกมก่อน อ่าในเกมดำเอ้ยขาวเดินบิชอป ดี หก เสร็จแล้วดำกินเรือที่ จี หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วขาวเดินเบี้ยไป อี ห้า นะครับ คือตอนนี้ก็ขาวเหมือนเทหมดเทหมดหน้าตักนะครับ เพื่อต้องการ checkmate คิงดำนะครับ คือทิ้งหมดเลยเอ่อแต้ม อี ห้า อันนี้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อปิดทาง queen ไม่ให้ queen มาคุ้มกัน จี เจ็ด ซึ่งเป็นจุดที่ขาวจะใช้เข้าโจมตีคิงคิงดำนะครับ ในเกมเอ่อดำเอา queen กินเรือเช็ค ตอนนี้ขาวเสียเสียเรือไปอีกสองลำแล้ว ขาวเดินคิง อี สอง ครับ หลบคิงขึ้นมาเรียบๆ ตอนนี้เสียบิชอปไปตัวหนึ่งแล้วก็เสียเรือไปอีกสองลำนะครับ แล้วในเกมดำเล่นม้า เอ หก ซึ่งจริงๆตอนนี้มันน่าจะกันยากมากเลย เพราะว่าขาวมี มีเอ่อ เหมือนแต้มมันเยอะครับ เหมือนกับมีม้า ซี เจ็ด มีม้ากิน จี เจ็ด กันไม่ไหวนะครับ แต่ว่า ดำก็ อาจจะมี วิธีที่กันได้ แต่ผมคิดว่ายากมาก อาจจะต้องคืนยอมคืนตัวให้บางส่วนนะครับ แต่โอเคในเกมดำเล่นม้า เอ หก แล้ว ก็ขาวเดินม้ากิน จี เจ็ด เช็ค นะครับ ซึ่งบังคับให้คิงดำเดินไป ดี แปด แล้วจังหวะนี้ อยากให้เพื่อนๆหยุดวิดีโอนะครับ แล้วหาวิธีปิดเกมของสีขาว โอเคครับ ถ้า หาเจอแล้ว หรือถ้าอยากดูเฉลยเลย ผมก็จะ ไปต่อนะครับ หรือถ้ายังอยากคิดก็กดหยุดวิดีโอต่อได้นะครับ อันนี้เป็นโอกาสสุดท้าย ครับ ตรงนี้ เฉลยนะครับ ในเกมขาวเจอแต้มที่สวยมากครับ คือ Queen ไป เอฟ หก เช็ค คิงดำนะครับ ขู่ที่จะขู่ที่จะกินคิงนะครับ จริงๆมันกินไม่ได้ แต่ว่ามันคือเช็คนั่นแหละ อ่า แล้วก็ดำเหลือตาเดียวคือม้า เอฟ หก นะครับ ก็คือขาวทิ้งควีนอีกตัวหนึ่ง ให้ม้าดำกิน แล้วสุดท้ายขาวก็เดินบิชอป อี เจ็ด เช็คเมท นะครับ ชนะไปอย่างสวยงาม เป็นยังไงบ้างครับเกมนี้ ก็ผมคิดว่าเป็นเกมที่ ที่สวยมากแล้วก็สนุกมากนะครับ เพราะว่าขาวเนี่ยไม่สนใจแบบตัวหมากเลยนะครับ แต่ว่า ต้องการจะโจมตีคิงเขานะครับ ก็ ยอมทิ้งตัวหมากเพื่อแลกกับจังหวะแล้วก็ความเร็วเพื่อเข้าทำ ก็จะเห็นได้ว่าหมากรุกนี้เป้าหมายของเกมของเราก็คือการเช็คเมทคู่ต่อสู้นะครับ ก็ เกมนี้ขาวขาวก็แสดงให้เห็นว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้อง ต้องกินอย่างเดียวนะครับ บางครั้งเราก็สามารถทิ้งตัว เพื่อเข้าทำได้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ อยากฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ผมจะทำคลิปเพิ่มนะครับในโอกาสต่อไปครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ